โอ้ สุดยอดเลย ในผลผลิตเฮาสิมีตอนไหนเนี่ยนะพัน
ก็เริ่มแต่ เมษาแล้วบ่เดือน
แม่นเมษาแล้ว
พฤษภา
พฤษภา
พฤษภามีอีกชุดหนึ่งชุดแรก
ชุดแรกคือพฤษภาเลย
แม่น
โอ้ คาดว่าผลผลิตปีนี้เฮาสิได้หลายบ่
การ ได้ หลายอยู่
ปีกายเฮาได้จักตัน
ปีกายนี่มันได้ หลายอยู่เพราะว่ามันบ่ได้ดูแลเอา
อืม
ปีกายนี่มันยาก
โอ้ ปีนี้ก็เลยมีเวลาดูแลเต็มที่
แม่น
ไอ้ กระดาษนี่เขาเจ้ามีขายเลยติ
แม่น สั่งเขาเจ้ามาส่ง กระดาษหมู่นี้สั่งแต่ปีกายนี่
ตกแผ่นละจักบาทนี่สิ
ตกแผ่นละหลายบาทอยู่แผ่นละ20กว่าบาท
อันห่ออันผ้ามุ้งแล้วก็ห่อกระดาษต่ออีก
ต่ออีก
โอ้
โอ้มันคือสิได้เลย
บ่ธรรมดาตัวนี้
ว่าเห็นหน่วยงามๆนี่
ครับ
บ่ธรรมดาว่าเถาะ
โอ้เนี่ย
เฮาก็เฮ็ดได้อยู่ดอก บ่แม่นถึง มันก็บ่ยากปานใด
โอ้ ต้นนี้คือดกแท้ เอา มันอันบ่ค่อยพร้อมกันปานใดมันเป็นรุ่นๆแม่นบ่
แม่นมันเป็นรุ่นๆต่อ มันสมบ่พร้อมกันดิ อันนี้นี่กำลังแต่งกัน ลูกอยู่นี่มันเดือนเมษาดินี่
เนี่ย
เออเดือนเมษานี่สุดท้ายหมู่
อันนี้เขากำลังเฮ็ดหยังนี่
กำลังแต่งลูกขยายลูกมัน คันเฮาบ่เอาออก มันก็สิทีกันมันสิเบียดกันมันสิหลายโพด
เวลามันใหญ่
มันสิบ่ใหญ่ มันสิบ่ใหญ่ได้เท่าที่ควรมาเถอะ ลูกมัน มันยามมันใหญ่ขึ้นมานี่โอ้ยมันแน่นตึบเลยดิ
อืม
เราต้องเอาออกคันสิจงไว้เลยนี่บ่ได้มันต้องเอาออกมันหลาย
มันบ่งามเดี๋ยวมันเบียดกัน
มันหลาย มันหลายอัน มันลูกมันสิบ่ใหญ่นะ มันสิบ่ใหญ่เท่าที่ควร
โอ้มันเกี่ยวนี่นะมันเถาะ
แม่
บ่แม่นว่าออกมาเท่าใดเฮาสิปล่อยหมดเท่านั้นน่ะ
ปล่อยไว้จังซี่เห็นบ่เนี่ย
ครับ
ลูกมันสิออกมาใหญ่ซ้ำนี่ซองหัวบ่มือนี่มันเบียดกันแล้วบัดนี้
ครับ
บัดนี้เฮาอยากได้ใหญ่กว่านั้นเฮาก็เลยขยายออกไปช่องมันว่าเถาะ
ต้องขยายออก
ช่องหน่วยมันนี่เฮาต้องขยายออก นี่ขยายออกขยายออก เพื่อ ให้ลูกมันโตสวยงามลูกโต เรื่องนี้มันบ่เบียดกัน มันก็ เฮ็ดง่าย
ต้อง เคลื่อนแซงบ่เอิ้นหยังไอ้นี่
เขาเอิ้น เขาเอิ้นทลายล่ะ
ทลาย
ทลาย
ต้องเฮ็ดทุกทลายบ่นี่
เฮ็ดทุกทลายเฮ็ดหมด
ป๊า
ทุกอันทุกอันเฮ็ดหมดหมดต้นนี่มีจักอันเฮ็ดหมดสวน
แตงจังซี่ล่ะติ
อยู่จังซี่ล่ะ
โอ้
เฮ็ดจนแล้ว
ของกินง่ายตัวนี่
แต่หมู่นี่มันสิแล้วล่ะนี่มันมีสุดท้ายหมู่เลยเฮ็ดรุ่นหมู่ นี่สิออก ผสมเดือนธันวานี่มันสิเดือนหน้านี่ล่ะสิ้นเดือนหน้านี่
เนี่ย
คือสิได้ชิมอยู่
เดือนหน้าได้ชิมแล้วบ่ครับ
มันสิมีอยู่ประมาณชุดแรกมันสิมีประมาณ100กิโลนี่ล่ะ ชุดแรก แต่ว่าปีนี้มันออกช้าไปเดือนหนึ่งเด้
ปีเนี้ย
แม่นปีนี้
เกี่ยวกับความร้อนบ่
บ่เกี่ยวกับอากาศ อากาศมันแปรปรวนปีนี้ สงสัยเขาว่าอากาศมันแปรปรวน
หน่วยใหญ่อีหลีนี่คือเฮาแต่งแล้ว
นี่แหละ
มันเลยสิเป็นจังซี่
เฮาเฮ็ดออกมาคือบางหันล่ะมันสิออกมาเป็นแบบนี้ คันเฮาเอาไว้มันสิถี่ยิบมันสิหน่วยน้อยมันดอก
ครับ
อันนี้เฮาแต่งออกคือนั่นมันกำลังเริ่มสิขึ้นสีแล้ว
กำลังสีเหลืองแล้วตินี่
แม่นกำลังเริ่มขึ้นสี คือสิ้นประมาณสิ้นเดือนหน้าน่ะสิ้นเดือนหน้าคือสิ
ป๊าด คืองามแท้ขนาดบ่ได้สุกตินี่
นี่มันทันได้สุก นี่รุ่นแรก
กะว่าปีนี้เฮาจะได้โลจักบาท ท่อเก่าบ่
ก็ขายในเหล้าท่อเก่าล่ะ
ท่อเก่าจะได้ก่อน
เขาขายมาตั้งแต่ 400
400
แม่นที่เริ่มแรก 400 300
ครับ
นี่ล่ะขายมาอยู่
เขามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
ลูกค้าประจำก็มีลูกค้า
ใหม่ก็มี
ใหม่ก็มี
เอานะครับพี่น้องที่ชมอยู่สวนอยู่ร้อยเอ็ดนะครับตำบลเมืองเปือยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพฤษภาคม
แม่น
นี่เจอกันแท้อยากซิมนี่ก็เข้ามาชมสวนได้นะครับ ไป
กำลังเริ่มห่อแล้วชุดหลัง
กำลังห่อแล้ว
ประมาณกรกฎา
ถึงกรกฎาเลยมันเถอะ
แม่นพุ่นละช่วงปกติ
เบิ่งสวนกันพี่น้องจักต้นนี่ของเฮาอยู่นี่ฮะ
อยู่นี่มีอยู่ 27ต้น
27ต้น
สวนนี้มี27ต้น
หน่อเฮาก็มีขายบ่ครับ มีขายไป
มีแล้วมีขายอยู่แต่ว่าเขาจองไว้หมด
จองไว้หมดแล้ว หน่อ
จองแล้ว
ไปพี่น้องพาชมสวน นี่นะครับ ความสวยงาม พูดแหละ มาเบิ่งมือ ผ้าโอด <laughs> โอ้ เด็กเกาหลีสวนอินทผลัมตัวนี้ ฮะ กำลังลองเฮ็ดบ่ เออ สุดยอดเลย ลูกชายเพิ่นนะครับ